อรุณสวัสดิ์ครับ โอเค วันนี้กลับมาเหมือนเดิม มาเมาส์ แบ่งปันตอนเช้ากันหลังวิ่งนะครับ วันนี้ขอตั้งชื่อว่า เดี๋ยวมันก็ผ่านไป อันนี้เป็น คำหรือประโยคที่ค่อนข้างใช้บ่อยมากๆ หลังจากได้รู้จักเขาก็ใช้มาเรื่อยๆเลยนะครับ เราลองมา บอกที่มาแล้วก็ทำความเข้าใจกับเขาให้มากขึ้นในบริบทหรือสถานการณ์นี้แล้วกันนะครับ ไอ้คำว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเนี่ยผมเข้าใจว่าฟัง นิทานเรื่องแรกในพอดแคสต์หรือในโซเชียลอะไรสักอย่างเมื่อหลายปีก่อนนะครับ จะนับว่ากี่ปีก็พอสมควรทีเดียว แล้วว่ามันก็เป็นคำที่ ฟังเรื่องเล่าแล้วก็ตาตึงนะครับ อาจจะจำเรื่องเล่าไม่แม่นนัก แต่คงจะพยายามเล่าในสไตล์ผม เล่าในความรู้สึกที่รู้ แล้วก็เอาไอ้ตรงคำเนี้ยมาใช้จนถึงปัจจุบัน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ยินคำนี้เพิ่มเติมขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็มีนิทานอื่นๆประกอบกันนะครับ แต่ไม่เป็นไร จะไม่ว่าจะนิทานจะบอกเล่าเป็นยังไงในเรื่องนี้เนี่ย มันก็คงจะสื่อความหมายคล้ายๆหรือเดียวกัน ว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ประมาณว่ามีอยู่เมืองนึงซึ่งมีเจ้าเมืองนะครับ เอ่อ เป็น เจ้าเมืองที่ใหญ่โตแล้วก็มีลูกสาว แล้ววันหนึ่งเนี่ย เมื่อมาถึงเนี่ยเขาก็มีความรู้สึกว่า และตัวเขาเองก็แก่ชราแล้วเขาก็เจ็บป่วยนะครับ แล้วเขาก็ห่วงลูกสาว แล้วก็คิดว่าห่วงเมือง ห่วงบ้านเมือง ห่วงทรัพย์สมบัติ ห่วงประชาชน ห่วงหลายสิ่ง ห่วงตัวเองในเรื่องสุขภาพว่าจะเสียชีวิต ห่วงลูกสาวที่เอ๊ะจะอยู่ไปยังไง ก็เลยอยากจะหาคู่ให้ลูกสาว ก็เลยเอ๊ะจะทำยังไงดีที่จะ หาคู่ที่มาแล้วมันจะหายห่วงตรงนี้ได้ ก็เลยป่าวประกาศออกไปว่าใครนำสิ่งของใดที่มีคุณค่าเข้ามาให้นะครับ แล้วก็ เรารู้สึกว่ามีคุณค่า เราก็จะมอบลูกสาวพร้อมเมืองเนี้ยให้ไปดูแลต่อประมาณนี้ แล้วคิดดูว่าเขาว่ามีทั้งทรัพย์สินเงินทองมากมาย มีสมบัติ มีทหารที่แข็งแกร่งนะครับ แล้วก็มีลูกสาวที่สวย และเขาต้องการที่ผู้ชายใดที่จะเข้ามา ตอนนั้นบังเอิญว่าไม่ได้มีคุยเรื่อง แอล จี บี ที คิว ด้วยนะครับ ก็เลยเขาเน้นที่ผู้ชายแล้วกันเนาะ ออกนอกเรื่องนิดนึง โอเค แล้วก็คราวนี้ก็พอป่าวประกาศออกไปก็มี เจ้าชายณเมืองทุกที่เลยพ้นทะเล แล้วก็มีทั้งความรวย มีทั้งอำนาจ มีทั้งรูปร่างหน้าตาที่หล่อเหลา มีทั้งความแข็งแกร่งแข็งแรงครบเลย มาเสนอตัว ทั้งสมบัติ ทั้งกองกำลังทหาร ทั้ง อะไรอะทุกอย่างเลยสัตว์ทั้งอะไรยารักษาโรคที่ดีที่สุดอะไรเอามาให้นะครับในระหว่างเดียวกันก็มี เขาเรียกว่า ผู้ชายธรรมดาที่เป็น ชาวนานะครับซึ่งมีแหวนตกทอดมรดกมานะครับ มาวงหนึ่งนะครับ เขาก็คิดว่าเอ๊ะอันนี้แหละคือสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตและเขารู้สึกว่าอันนี้มีคุณค่าเขาก็เลยมาร่วมที่จะ นำเสนอด้วยก็แต่ละคนก็นำเสนอนู่นนี่นั่นจนมาถึงผู้ชายคนนี้ก็ส่งแหวนให้เขาก็เป็นผู้ชายหน้าตาโอเคธรรมดาจนๆแต่งตัวธรรมดานะครับแล้วก็มอบแหวนให้เจ้าเมืองเจ้าเมืองก็เข้าไปดูนี่อะไรเหรอเขาบอกนี่คือแหวนตกทอดมรดกมาให้ข้าข้าคิดว่ามีคุณค่ามากแม้ตัวทองมันจะน้อยนิดแต่คำเขียนตรงด้านข้างแหวนนั้นข้าคิดว่ามีคุณค่ามาก คราวนี้เมื่อเจ้าเมืองมองไปแล้วก็ เห็นแหวนแล้วก็หยิบแหวนขึ้นมาดูนะครับแล้วเขาก็มองไปที่ตัวอักษร ตัวอักษรนั้นเขียนว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ทันทีที่เจ้าเมืองอ่าน เขาเหมือนกับบรรลุธรรมหรือเขาเหมือนกับปิ๊งแวบหรือเขาเหมือนกับ อะไรอ่ะ ได้พบธรรมอะไรสักอย่างหรือได้พบความหมายในชีวิตสักอย่าง เขาก็เลยสรุปว่ามอบ เมืองมอบเจ้าสาวมอบลูกสาวให้กับชาวนาคนนี้ คำนี้ฮะเดี๋ยวมันก็ผ่านไปผมเชื่อว่าตอนนั้นเนี่ยเขาอาจจะ ทำความเข้าใจได้ว่าไอ้สิ่งที่เขาเจ็บป่วยเดี๋ยวมันก็ผ่านไปไม่ว่าจะผ่านไปด้วยการหายหรือผ่านไปด้วยสิ่งที่เขาต้องเสียไป เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปทุกอย่างที่เขาเป็นห่วงเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปทุกสิ่งที่เขากังวล นะครับเขาก็เลยนี่คือคำแรกที่ นึกได้จำได้แล้วก็ระลึกถึงเสมอในนิทานเรื่องนี้นะครับอยากเอามาบอกต่อแล้วก็จะมาพูดถึงประเด็นวันนี้ด้วยว่าหลายสิ่งอย่างตอนนี้ที่เอามาพูดเรื่องนี้ก็เพราะว่า พรุ่งนี้ก็ต้องไปส่งลูกชายไปสนามบินกลับไปเรียนต่อนะครับอันนี้เรามาอยู่กันเดือนนึงเราห่างกันห้าเดือนกว่า และเดี๋ยวครั้งนี้เราก็จะห่างกันอีกประมาณครึ่งปีอาจจะอย่างนี้ก็แล้วกันทุกครึ่งปีเราอาจจะเจอกันครั้งหนึ่งแล้วก็อยู่กันประมาณประมาณเดือนหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือความคิดถึง เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปอีกครั้งที่เราจากกันวันนี้แล้วเดี๋ยวมันก็จะ ไปปุ๊บหนึ่งไปอีกครึ่งปีข้างหน้าก็จะมาเจอกันอีก ทุกอย่างเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปความเป็นห่วงความคิดถึงความอยากเจอเดี๋ยวเขาก็จะเรียนจบเดี๋ยวเขาก็จะ แต่งงานเดี๋ยวเขาอาจจะมีลูกและเราก็อาจจะ ตายไป หรือว่าความโกรธความทุกข์หรือความ ประหยัดหรือความงกหรือความอะไรต่างๆเดี๋ยวมันก็จะผ่านไป อันนี้นะครับคือสิ่งที่อยากจะมาแชร์บอกเล่าวันนี้และสุดท้าย หลังจากที่ผมพูดจบเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปมันก็จะมีเรื่องเล่าใหม่บทเรียนใหม่ในวันพรุ่งนี้และวันต่อๆไปมาทำให้เราคิด ทำมีวินัยฝึกฝนฝึกฝนไปด้วยกันนะครับกับความรู้สึกที่ดีกับความสุขที่มีในวันนี้เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปครับ กันใน